KEERIN Channel ครับ วันนี้อยู่กับเกษกุลนะครับ เสี่ยคมนะครับ ตัว Hitachi ร้อยสามสิบขีด ห้า จี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สี่ของของของอ่าบริษัทนี้นะครับ เจ้าของชอบฮิตาชินะครับ รักฮิตาชิ ซื้อฮิตาชิมาตัวเล็กสองตัวแล้วก็ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งตัวนึงนะครับ เป็น แซด เอ็กซ์ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวล่าสุดร้อยสามสิบขีด ห้า จี นะครับ รุ่นห้านะครับ ก็สวยงามนะครับ คล่องตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ทำงานดีนะครับ คล่องตัว บุ้งกีอาจจะไม่ใหญ่แต่ว่าได้แขนยาวนะครับ ใบแท็กเจ็ดสิบนะครับ สมบูรณ์นะครับ หลังการขายก็ดีนะครับ พูดถึงฮิตาชิ เสียเสียแกเลยซื้อมาไว้ ไว้ใช้นะครับ งานเยอะแกก็ว่าจะซื้ออีกนะครับ เป็นตัว แต่แกไม่ เมื่อก่อนแกมีตัวใหญ่นะครับ ไม่นิยมแล้วนะฮะ ชอบตัวเล็กย้ายง่ายนะครับ น้ำหนักไม่เกิน สบายๆนะครับ แต่ตัวนี้จริงๆไม่มีที่ดูดน้ำมันนะครับ คือจริงๆควรจะต้องมีนะครับ ให้มันสะอาดเวลาดีกว่ายกเติมนะครับ แล้วก็ปั่นนะครับ อันนี้ ทำตัวเราจับไว้ไว้สูงชิดกับ ตัวเติมน้ำมันมากเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเทจะเทยากนะครับ แต่ถ้าเติมก็คงไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ ทำงานชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละพันสี่นะครับ สบายๆนะครับ งานสบายนะครับ งานยกคันหน่อยเดียวนะครับ ยกยกล่องนะครับ ยกขึ้นหนีน้ำนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ น้ำมันอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นี่ไม่น่าหมดนะครับ คล่องตัวนะครับ มีปรับ มีปรับอาร์มสั้นยาวได้ระดับหนึ่งนะครับ ดูที่หัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่อัจฉริยะนะครับ ให้สะดวกนะครับ ที่อยู่ที่ โคนอาร์มนะครับ ทีมงานที่นี่แบ่งที่นี่เป็น สองสาม ชุดเลยนะครับ ชุดทำงานชั่วโมงก็คือตัวนี้นะครับ ชุดทำงานก่อสร้างกับรถหกล้อก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวสามสิบสามของของลูกชายแกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ผมเคยถ่ายลงให้ดูทีนึงแล้วนะ แต่วันนี้เราพอดีเจอกันนะครับ ก็เลยขอแวะถ่ายสักหน่อยนะครับ ทำงานชั่วโมง เกือบเสร็จแล้วนะครับเกือบเสร็จแล้ว ไม่ต้องละเอียดนะครับเจ้าของไม่ต้องการละเอียดนะครับ พอให้พอได้ไม่ต้องตบนะครับเพราะว่าดินมันจะแน่นนะครับ ถึงสุดแล้วนะครับกลับม้วนกลับนะครับ ก็สวยงามนะครับ แล้วไฟฟ้าน้อยนะครับในตัวนี้ไฟฟ้าน้อยเหมือนตัวตัวใหญ่นะครับเบิดตัวสองร้อยนะครับ รถสเปคอินโดนีเซียนะครับ ทำช่วงล่างมาผมว่าทำช่วงล่างมาค่อนข้างที่จะ แข็งแรงกว่าของญี่ปุ่นที่ทำมานะครับ มีการดามที่ตรงเฟรมนะครับ แล้วก็มีกาดข้างล่างสองฝั่งฝั่งละสองตัวนะครับ ผมว่าเวลาที่โซ่บิดหรือโซ่ตกมันก็จะประคองได้ทั้งหน้าทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ ร้อยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ผิดถูกยังไงนะครับ แต่แขนยาวนี่ถ้าไม่ระวังก็จะติดติดแท็กนะครับเวลาที่ดึงอาร์มเข้าใกล้ตัวนะครับจะติดแท็กหน่อย แต่ก็ถ้าทำงานระวังก็มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ถ้าไม่ระวังนี่คือเพลินไปหน่อยคนที่ไม่ค่อยจะระวังก็นะครับอย่างที่ว่านะครับ กินแท็กเลยแล้วนะครับ ครับกับสำหรับ หนึ่งร้อยสามสิบขีด ห้าจี นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวห้องเครื่องให้ดูนะครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ